ช่วงนี้ก็เดือนกุมภาแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะร้อนกันแล้วนะครับ ผมแนะนำว่าเดี๋ยวช่วงเดือนมีนาเมษานะมันจะร้อนมากเลย พอมันร้อนนะเหรอ พวกคุณก็จะต้องมาหาแอร์กัน ผมแนะนำว่าช่วงนี้มันมีไอ้พวก Shopee ที่มัน Shopee Lazada ที่มันเป็น Easy e-Receipt เนี่ย ที่มันคืนเงินนะครับ ผมแนะนำว่าบ้านใครยังไม่มีแอร์เนี่ย รีบสั่งซื้อช่วงนี้ครับ เพราะว่ามันจะได้ราคาถูกเนี่ย เช่นแอร์เคลื่อนที่อย่างเงี้ย แนะนำอยู่นะ มันไม่แพงเท่าไหร่หรอก นี่ครับ สี่พัน กว่าบาทน่ะ เนี่ย แล้วก็สั่งของมันก็จะได้ของเลยช่วงเนี้ย ไม่ต้องไปรอให้มันหนาว เอ้ย ไม่ร้อนก่อนแล้วพวกคุณค่อยซื้อครับ เนี่ยครับ แบบตัวเนี้ย สี่พันแปดร้อย เนี่ย ซื้อได้นะครับ นี่ หรือว่าถ้าอยากจะได้เอาไว้ลดหย่อนภาษีก็หาที่มันเป็นพวก Easy e-Receipt นี่ ก็เดี๋ยวดูก่อนว่ามันมี มันมีร้านไหนบ้าง มันก็ไม่ได้ทุกร้านหรอก คุณก็ลองเลือกๆดูแล้วกัน แต่แนะนำว่าให้ซื้อช่วงนี้ครับ เนี่ย สามพัน กว่าบาทเนี่ย <laughs> อันนี้มัน มัน มันแอร์หรือว่า เออ แอร์นั่นแหละ อืม เนี่ย พวกเนี้ย สามพันหกร้อย อย่างเงี้ย เห็นไหม ถ้ารุ่นมีรีโมท ก็จะ สามพันแปดร้อย ถ้าแพงๆหน่อยก็ หกพัน ครับ ลองลองเลือกดูนะครับ เอาแต่อันนี้บอกว่าทำไมเหมือนพัดลม โอ้ไม่ดีครับ อันนี้ร้านนี้อย่าไปเอาครับ อ่านคอมเมนต์กันก่อนนะ ถ้า ถ้าซื้อเนี่ย อย่างเงี้ย มันบอกว่า <laughs> วัสดุอย่างกับพัดลมเลย ไม่ได้เย็น ก็ลองลองดูนะครับ หรือว่าคุณจะซื้อไอ้พวกนี้ แต่ว่าจริงๆไอ้พวกนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ จริงๆผมก็มีแหละ ตัวเนี้ย ผมว่ามันเย็นไม่ ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ มันก็แค่พอเย็นอ่ะ แต่มันไม่ค่อยฉ่ำ เนี่ย ตัวมันเล็กไง แต่ว่าข้อดีคือมันประหยัดไฟนะ เพราะว่ามันกินไฟชั่วโมงละแค่บาทเดียวเอง คุณเปิดทั้งวันทั้งคืน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็กินไฟประมาณวันละ ยี่สิบ บาท เนี่ย ตัวเล็กๆอย่างนี้ครับ แต่ว่ามันเหมาะสำหรับคนที่มีมุ้งครับ นี่ ตัวนี้ คือคุณจะต้องไปซื้อมุ้งมาด้วย อืม แต่แนะนำว่าถ้าซื้อจริงๆเล่นพวกตัวใหญ่ๆแบบนี้ดีกว่าครับ นี่ พวก เก้าพัน บี ที ยู พวกเนี้ย อันนี้ก็จะกินไฟอยู่ประมาณชั่วโมงละสามบาท เนี่ย โอเคนะ ถ้าใครซื้อแนะนำให้ซื้อช่วงนี้เลยครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ เดี๋ยวผมเลือกเลือกให้ มันจะมีเป็นแบบว่ามุ้งด้วย เดี๋ยวผมลองหาให้ดูนี่ ไอ้เขามุ้ง มุ้งแอร์เคลื่อนที่อีกอย่างหนึ่ง ถ้าคุณซื้อแนะนำว่าให้ซื้อมุ้งด้วยครับ เนี่ย แล้วก็ซื้อช่วงนี้นะ เพราะว่าราคามันถูก นี่ไง เห็นปะ เจ็ดร้อย ถ้าเป็นแบบ สามร้อย สองร้อย สามร้อย เนี่ยมันไม่มีโครงครับ มันไม่มีโครง ถ้าซื้อก็ต้องซื้อโครงด้วยครับ ก็อยู่ประมาณ หกร้อย เจ็ดร้อย เนาะ ลองเลือกๆดูกันนะครับ สนใจเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับผม ไปละ สวัสดี